สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับในช่องพลายถึงนะครับผม วันนี้ก็จะเอายาไปประคบขาของพ่อใหญ่นะครับผม เพราะว่าอาการบวมของพ่อใหญ่ก็ยังไม่หายครับ เหลืออีกนิดนึงครับผม พอดีว่าคุณยายพลอยแก้วนะครับ ผมท่านส่งยาเป็น ยาสมุนไพรมาให้นะครับ ผม FC ได้ดูกันนะครับ ก็หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วครับ ผม มีขมิ้นนะครับ แล้วก็มะกรูด แล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็อะไรนี่ เรียกว่าอะไรเนาะครับ
<laughs> รู้แต่ภาษาบ้านเราค่ะ แต่ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าอะไร
แล้วก็ใบมะกรูดครับนี่
ก็เป็นสมุนไพรค่ะ
เป็นสมุนไพรครับผมนี่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
นี่ครับเป็นลูกนี้ครับนี่
วันนี้ควาเลนก็จะมา ประคบขาที่บวมให้กับพ่อใหญ่
ครับผม
อันนี้ที่ยังไม่หั่นนะคะ เป็นชิ้น
ครับนี่เขาเรียกว่าอะไร ภาษาสวยก็เรียกได้อยู่แต่ภาษาไทยไม่รู้จักชื่อนะครับ
ภาษาสวยเรียกว่าอะไรควาเลน
ปะเทือนปะเทือนแล้วครับผม ครับแต่ภาษาไทยไม่รู้จักชื่อนะครับผม ตอนนี้
ก็ จะมาทำเป็น ลูกประคบนะคะ
ครับนี่ครับ ก็จะเอาไปประคบให้ผู้ใหญ่นะครับผม
หลังจากที่
ล้างแผลเสร็จแล้วนะครับผม
ล้างแผลเสร็จแล้วค่ะ
ครับไปกันเลยครับผม แต่ช่วงนี้นะครับก็ตกมันหนักนะครับผมตกมันหนักมากเลยครับผม น้ำมันออกลงลึงเลยนะครับ
โอ้ค่ะยังไหลอยู่ค่ะ
หยุดป๊อกๆเลยครับเหมือนท่อประปารั่วเลยครับ
ก็ล้างแผลเสร็จเมื่อกี้ค่ะ
นี่ใหญ่เดี๋ยวจะ นวดขาให้นะให้หายเร็วนะ นู่นครับดูครับ
ดู
น้ำมันไหลครับ เฮ้ยเลย พี่ หายครับพี่หายเร็วนะโอ้เจ็บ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 
โอ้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 
โอ้เจ็บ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 
ให้ควานประคบพ่อใหญ่ให้ควานประคบให้
อ้าว
โอ้อย่าติควานนะ <laughs> เพราะว่าโอ้พ่อใหญ่
อ้าว อ้าว โอ้คำรามครับคำรามครับเอา
เจ็บแรงค่ะ
เดี๋ยวนี้อยู่นิดๆครับยังไม่หายครับนี่
ก็เหลือบวมไม่เยอะค่ะ
ครับ เมื่อกี้ก็พาไปเดินอยู่ครับโอ้พาไปเดินครับ พาไปเดินยืดเส้นยืดสาย
ก็ยาอุ่นไม่ร้อนมากใช่ไหมควาน
ครับอุ่นๆครับวันอุ่นครับอุ่นๆครับนี่แต่ว่าเขาเจ็บตรงนู้นอยู่นะครับก็เลย
ก็ค่ะก็เจ็บที่บวมอยู่ค่ะที่มองเห็นว่าบวมค่ะ
ครับผม ครับนี่ แข็งเป๊กเลยนะครับผมแข็งเป๊กเลย
ไหนพ่อใหญ่ดูหน่อย
แข็งเป๊กเลยครับผม จับไม่ได้ครับจับขาโล่งเลยครับเห็นไหมนี่จับโล่งเลยครับผม
ให้ควานประคบให้พ่อใหญ่
เดี๋ยวจะได้หาย
ลองตลอดเลยค่ะ ได้ไหมควานเลนได้ไหม พ่อใหญ่ให้ประคบไหม
ก็ผู้ใหญ่เจ็บนะครับผม
ให้ควานประคบนะพ่อใหญ่นะจะได้หาย
ยายเจ็บนะครับ ส่งเสียงร้องตลอดเลยครับผม เอาเนี่ย เอา เห็นไหมร้องตลอดเลยครับผม เห็นไหม ออกเสียงเลยครับครูเราหรือเปล่าครับ
ประคบสมุนไพรพ่อใหญ่ไม่มีอะไรจ้าจะได้หาย
ร้องออกเสียงเลยครับ ครับ
เป็นยารักษาสมุนไพร
ครับเป็นยาแผน โบราณนะครับผมนี่ สมุนไพรแผน
เพราะว่ายาที่คุณหมอให้ไว้ก็กินครบตามกำหนดแล้ว
โบราณครับ ครับ
แต่ว่าคุณหมอก็ยังให้ทายาอยู่ค่ะ
ครับ
ก็จะเอาสมุนไพรประคบ
ครับ
ร่วมด้วย
ครับรักษาควบคู่กันไปนะครับผม
โอ้งอนค่ะงอน งอนแล้วไปหาต้นไม้แล้ว
อ๋อหาต้นไม้ ฮะ เอา เจ็บครับเจ็บครับผม เจ็บมากเลยครับผม
หยุดก่อนควานเลน
ครับ ให้เขา ทำใจก่อนครับให้เขาทำใจก่อน
ให้พ่อใหญ่อารมณ์ดีก่อน
ครับ
พ่อใหญ่บอกว่าเจ็บเจ็บ
อ่า
อีกนิดนึงพ่อใหญ่
สักนิดนึงก็ยังดีนะจะได้หายเร็วๆพ่อใหญ่ เอานี่เอานี่เอา
ก็ต้อง save พ่อใหญ่ด้วยค่ะเพื่อความปลอดภัยของควานค่ะเพราะว่าตอนนี้พ่อใหญ่ตกมันอยู่
อ๋อ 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 พอก่อนครับ
พักก่อนแป๊บนึง
ครับผมพักก่อน
เอาอาหารมาให้พ่อใหญ่ ไม้ควานเลนจะได้พ่อใหญ่จะได้ให้ประคบง่ายๆ
ให้ผู้ใหญ่ใจดีก่อนครับเอาอาหารให้ผู้ใหญ่กินก่อนให้ผู้ใหญ่ใจดีก่อน
พ่อใหญ่ว่า วันนี้ วันนี้ควานของเราทำไมไม่เอาอาหารมาให้ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ให้ควานเอาอาหารมาให้ก่อน มาแล้วมาแล้วอาหารมาแล้ว
กินหญ้าก่อนจะได้ ใจดีครับกินหญ้าก่อนให้ใหญ่นะ
อ๋อเริ่มไหมค่ะ
อ๋อ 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 สงสัยพ่อใหญ่ว่าโอ้เห็นเอายาให้กินนะครับเลย อยากให้ประคบขามั้งครับ
ใหญ่ว่าควานของเราลืมอาหาร
ครับผม พออาหารมาให้นี่ เรียนไปเลยนะครับผม
หมายควานเขารีบพ่อใหญ่อยากจะมารักษาพ่อใหญ่ <laughs> เลยลืมอาหาร
ครับผม
ขอโทษนะขอโทษนะ
ขอโทษนะพ่อใหญ่ รีบไปหน่อย
<laughs> รีบไปหน่อย
ครับลืมเอาอาหารให้กิน อย่างอนกันนะอย่างอนกันนะ
พ่อใหญ่ว่า
รักกันรักกันนะ
แม่ทำเป็นลืม ขอโทษนะควานลืมพ่อใหญ่ ปกติก็
เรียนไปเลยครับนี่ครับผมเรียนไปเลยจริงๆครับได้อาหารนี่เรียนไปเลยครับผม
จะเอาอาหารให้เขาก่อนค่ะเวลาจะมา ทายาค่ะ
หายหายหายเร็วพ่อใหญ่หาย ตกมันก็หายเร็วแผลก็หายเร็วๆนี่ อาการบวมก็ขอหายเร็วนะครับพ่อใหญ่นะ หายเร็วนะครับ เดี๋ยวจะได้พาไปเที่ยวนะ หายตกมันเร็วๆนะ โอ้ อ๋อ อ๋อนี่นี่ อ๋อนี่อ๋อ อ๋อนี่อ๋อ
ใจดีให้ควานประคบให้แล้วค่ะ
อ๋อ
ควานก็ระวังด้วยนะควานนะ
อ๋อ ครับ พักก่อนพักก่อน
พักก่อนค่ะ ก็เริ่มเย็นมากแล้วใช่ไหมลูกประคบ
ครับผม
ค่ะก็จะเอาก้อนใหม่มาประคบค่ะ
ครับ เอาก้อนไปมาก่อน
นี่มองตามมาค่ะควานเลน <laughs> พ่อใหญ่ของเรา <laughs> ควานไม่เอาอาหารให้กินไม่ให้ประคบเลยค่ะแต่ก็คงจะเจ็บด้วยค่ะ เพราะว่าอาการบวมก็ ยังมีอยู่ก็ยังไม่หายสนิทแต่ก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะ ก็ขอบพระคุณ FC นะคะที่ เป็นห่วงพ่อใหญ่
โอ้ใหญ่ว่าเอาอะไรดีเนาะ มองดูครับ
ต้องให้ พอดีพอประมาณนะควาน
ครับผม เดี๋ยวจับดูก่อนครับ
อย่าร้อนมากนะร้อนพอประมาณนะ
มา ต่อให้ก่อน
เป่าก่อน แปรงฟันไหมเป่า
ไปนะครับ
<laughs> แซวพ่อใหญ่นะคะ พ่อใหญ่ว่าแปรงฟันหรือเปล่ามาเป่ายาให้พ่อใหญ่
ช่วง ผมลงกล้องหายเร็วนะหาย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 
อมเพียงหายอมเพียงหาย
หาย หายหายหาย หายหายเอา หายหายหายเอา เอาดิหาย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 โอ้ มันยกขึ้นเลยครับน้ำมัน
น้ำมันก็ไหลค่ะ
ดูครับเปียกขาหมดแล้วครับ น้ำมันไหลลงครับโอ้
น้ำมันไหลลงลึกมากค่ะวันนี้ ไหลแห้งบอกพ่อใหญ่เลย
พูดครับเหมือนก๊อกปลาลู่เลยครับ
น้ำมันหยุดค่ะ
ดิ่งเลยครับนอนเอง
เราเรียกว่าน้ำมันอะไรช่วงนี้ควานเลนน้ำมันแดงน้ำมันเขียวน้ำมันอะไรคะ
ครับน้ำเขียว
น้ำมันแดงก่อนน้ำมันเขียวหรือว่าน้ำมันเขียวก่อนน้ำมันแดง
เขียวก่อนครับผม เอา ส่ง หายหายโอ้บลมบลมกุก ส่ง
ลุ้นช่วยควานเลนกับพ่อใหญ่ค่ะในการประคบขาที่บวม
อ๋อ เอานี่เอา
นิ่งพ่อใหญ่นิ่ง
เอา
นิ่งไม่ได้พ่อใหญ่ว่ามันเจ็บ
หาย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  หาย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 ลดอาการบวมหายนะครับหาย
มาเบาค่ะควาน
หายวันหายคืนนะหายวันหายคืนนะครับ
ประคบเบาๆจ้าประคบเบาๆ
หายวันหายคืนเบาๆเบาๆครับผมเบาๆเบาครับเบาแล้วครับพ่อใหญ่เบาแล้วเบาแล้วหายเร็วๆหายเร็วๆรู้แล้วว่าเจ็บรู้แล้วว่าเจ็บครับผมรู้แล้ว
พ่อใหญ่บอกค่ะ
แล้วเจ็บเดี๋ยวหายหายแล้วพอก่อน พอแล้ว แค่นี้แหละ ครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับไปยังคุณแม่พลอยแก้ว มากเลยนะครับ ผมที่ส่ง สมุนไพรมารักษาพ่อใหญ่นะครับผม ขออวยพรให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีโชคมีลาภมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้ FC ทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ